สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปนะครับ ลุ้นโชคนะฮะกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมตอนนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับมีแคมเปญนะฮะ สคสส่งความสุขทั่วไทยนะครับมูลค่ารางวัลกว่า ห้า ล้านบาทนะฮะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามดูกันเลยนะครับ เอานะครับ สคสส่งความสุขนะครับ ลุ้นสุขนะครับรับรับปีใหม่มูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทนะครับพูดง่ายๆคือว่าเขาจะแจกนะครับหนึ่ง นะครับ Samsung Galaxy นะฮะ Z Flip ทรี นะครับจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด รางวัลนะครับ Samsung Galaxy Z Fold นะครับสามนะฮะ ห้าจี เอ่อสิบ รางวัลนะครับแล้วก็ Samsung Galaxy Tab เอส เจ็ด นะครับจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะฮะก็จะทั้งหมดเนี่ยก็จะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรางวัลนะครับมูลค่ากว่าห้าล้านบาทเป็นมือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนะฮะสามแบบนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะร่วมสนุกนะฮะก็ต้องสมัคร All Member นะครับ แล้วจ่ายครบทุก เจ็ดสิบ บาทนะครับรายละเอียดนะฮะก็คือทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรางวัลนะครับ ลุ้นผ่านแอป เซเว่น นะครับ เมื่อซื้อสินค้านะครับที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น จ่ายเคาน์เตอร์เซอร์วิสตามเงื่อนไขนะฮะลุ้นรับ คิว อาร์ Code ท้ายใบเสร็จเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ ก็ทั้งหมดที่บอกไปนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรางวัลนะครับผมลุ้นสิทธิ์ก็คือจะต้องรับสิทธิ์เมื่อ ลุ้นโชคเป็น คิว อาร์ Code ท้ายใบเสร็จเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ ซื้อสินค้าร่วมรายการนะครับผมผ่านช่องทาง เซเว่นที่ร่วมสาขาหรือว่าทางช่องทาง Delivery นะครับครบครบทุกเจ็ดสิบบาทนะครับก็จะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมถ้าเป็น All Member ก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับผม หรือว่าถ้าเราค่าจ่ายชำระด้วย Wallet นะผ่านแอปเอ่อ เซเว่น เอฟ ก็จะได้ก็จะได้อีกหนึ่งรางวัลอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับ เฉพาะการสั่งซื้อที่ เซเว่น อี ผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะจะได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะเป็น Samsung Galaxy Z Pro นะครับสามนะครับตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่ได้ซื้อแบบ Delivery นะฮะเราก็จะได้ลุ้นแค่ ทางของ Galaxy Flip นะครับตัวตัวที่แบบพับได้เนี่ยฮะเจ็ดสิบเจ็ดรางวัลนะครับกับหนึ่งร้อยรางวัลของ Galaxy Tab เอส เซเว่น นะครับผมก็แต่ถ้าเกิดว่าเรา ได้ซื้อแบบ Delivery นะครับก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นอีกสิบรางวัลขึ้นมานะครับผมรางวัลเพิ่มขึ้นมามีสิทธิ์ลุ้นเอตัวสิบรางวัลคือ Fold ทรี นะครับก็สำหรับเฮียลองเล่นแล้วนะครับผมหน้าตาของบัตร ใบเสร็จท้ายใบเสร็จหน้าตาแบบนี้นะครับท้ายใบเสร็จจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นของเอ่อ delivery นะครับหน้าตาใบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะ ทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าส่งยังไงนะครับอ่ะ โอเคครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับก็กดสแกนนะครับแล้วไปที่ใบเสร็จครับขึ้นชื่อขึ้นมานะฮะส่งสิทธิ์เลยนะฮะไม่ได้สามสิทธิ์ก็กดเข้าไปนะครับ โอเคดูดูสิทธิ์ทั้งหมดของฉันนะครับก็จะได้หกสิทธิ์นะครับแบบธรรมดานะครับอ่าถ้าเป็นแบบ delivery นะครับกดสแกนเหมือนกันนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับแล้วกดส่งสิทธิ์ครับ สำเร็จนะฮะดูสิทธิ์ทั้งหมดของฉันนะครับก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้น Samsung Galaxy Z Fold นะครับตัวหนึ่งรางวัลแล้วก็เป็นแบบ สิทธิ์ที่ส่งแล้วนะครับเป็น Flip นะครับสามรางวัลนะครับผมก็สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นขึ้นมานะครับสำหรับ ตัวตัวสำหรับคนที่จะเล่นนะฮะแต่ตัวเฮียเฮียว่าจะหยุดแค่นี้นะครับเพราะว่าตัวส่งแบบ Delivery มีปัญหาเยอะมากนะครับหนึ่งก็คือว่า ทางพนักงานเนี่ยเขาไม่ส่งใบเสร็จมาให้เรานะครับก็ ตัวตัวนี้มีปัญหาก็คือว่าเขาไม่ส่งใบเสร็จให้เราเราต้องไปโทรเราต้องไปเหมือนแบบไปติดตามที่เพจเองก็ถามว่าทำยังไงอย่างเงี้ยต้องไปแจ้งกับทางสำนักงานนะครับว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ส่งใบเสร็จให้เราเพราะเฮียถามแล้วนะครับเฮียไปถามว่ามีใบเสร็จไหมเขาบอกไม่มีนะครับเอ่อให้ไปรับใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ในในแอปเซเว่นเลยนะครับปรากฏว่าในแอปเซเว่นก็ ไม่มี คิว อาร์ code ให้นะครับไม่มี คิว อาร์ code ให้นะฮะเฮียสั่งมาสามครั้งก็คือไม่ไม่ได้สักครั้งเลยนะครับอันนี้ก็คือดูเนี่ยฮะตัวตัวที่เป็นแบบใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่ซื้อไปนะครับแบบนี้นะครับไม่มีอะไรให้นะครับแบบนี้ คิว อาร์ code ไม่มีให้นะครับคือถึงขอแม้ใบเสร็จก็คือไม่เขาก็ไม่ให้อะครับถึงให้มาก็ก็ หนึ่งก็คือพนักงานไม่ให้สองคือไม่ปริ้นนะครับสามข้ออ้างก็คือว่าใบกระดาษหมดอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ได้อะไรเลยอ่ะคือยากมากในการในการที่จะแบบร่วมสนุกไปแบบกับ Delivery อ่ะครับนะฮะคืออันเนี้ยกว่าเฮียจะได้ใบเสร็จตัวเนี้ยมานะครับก็ต้องโทรศัพท์ไปไปคุยกับไปไปไปอ่าส่ง message ไปบอกในในเพจเซเว่นนะอีเลฟเว่นนะว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้พอเราไม่ได้เราก็บอกเขาว่าเราซื้อจากที่ไหนเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เตรียมหลักฐานด้วยนะว่าเออใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ของเราเป็นยังไงทำไมเราถึงไม่ได้อย่างเงี้ยเออต้องมีหลักฐานให้เขาด้วยอ่ะ แล้วเขาก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับทางสาขาให้สาขาก็เลยมาส่งให้ของเฮียเจออย่างนี้นะครับ ทางสาขาบางที่เขาที่เขาปริ้นปริ้นใบเสร็จย้อนหลังออกมาให้ได้อะเขาก็เอามาให้เฮียได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวที่ที่แบบว่าว่าไม่มี อ่าตัวคนที่แบบตามสาขาที่เขาทำไม่เป็นอ่ะเออบางสาขาที่เขาทำไม่เป็นเลยนะเขาก็ไปเอาบิลอะไรก็ไม่รู้อ่ะของเป็นแบบปกติแบบธรรมดาที่ไม่ใช่แบบ Delivery อ่ะเอามาให้เฮียอะไรเงี้ยเฮียก็เลยแบบ เออเอออ่าอ่าอยาก <laughs> คือเราไม่อยากไปแบบไปบี้อะไรกับพนักงานมากอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดจะออกแคมเปญแบบเนี้ยสำหรับ อ่า Delivery แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ควรที่จะ อบรมพนักงานมากกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันป่วนมากเลยอ่ะแบบเราต้องแบบขอใบเสร็จพนักงานไม่ปริ้นให้ก็จบอะไรอย่างเงี้ยเออเราเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอ่ะคือต้องมาขอใบเสร็จให้แล้วก็พอพอเราขอบางพนักงานก็บอกไม่มีมีแต่ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยพอเราไปเอาใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่มี คิว อาร์ code ให้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สรุปเอายังไงแล้วบางทีมาบอกไม่มีกระดาษครับหมดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบอู้ทำไมแบบได้สิทธิ์ยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแบบเราจะเอาอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูยากมากอย่างเงี้ยแต่ว่าสิทธิ์ธรรมดาเราไปซื้อเซเว่นแล้วก็ไปซื้อของเราก็ได้ใบเสร็จท้ายใบเสร็จเลย คิว อาร์ code ได้สิทธิ์เลยนะครับก็สำหรับคนที่คิดว่าเอาล่ะสู้ตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Delivery ตลอดอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ไม่อายที่จะไปคุยไปทวง ใบเสร็จกับกับพนักงานแล้วก็ รู้สึกว่าการไปการไปทวงใบเสร็จกับทางเพจกับทางสาขาเนี่ยเป็นเรื่องสนุกก็ก็ทำนะฮะแต่ว่าสำหรับเฮียแบบเนี่ยรู้สึกแบบเหนื่อยอ่ะคือแบบเฮ้ยแค่จะสนุกแค่โลกสนุกแค่แบบจะซื้อของอะไรเงี้ยมันก็แบบ <coughs> คือเพื่อที่จะแบบได้เงื่อนไขเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างแล้วคุณตั้งเงื่อนไขไว้ซะสูงอ่ะแล้วพอเราทำได้เสร็จเราซื้อของเสร็จ กลายเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์ตามที่ต้องการมันรู้สึกเฟลมากๆฮะรู้สึกแบบมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออจะจะว่าจะไม่เล่นแล้วละหมดเออแค่แบบเติมแค่นี้แล้วก็ว่าจะไม่จะไม่สั่ง delivery ละแล้วก็รู้สึกรู้สึกอารมณ์เสียนะครับ <laughs> ว่ามันแทนที่จะสนุกมันกลายเป็นเรื่องยุ่งยากแล้วเราทำให้ลำบากใจฮะแต่สำหรับใครที่คิดว่าเออมัน ไม่เป็นไรอ่ะยังยังทนได้อยู่ยังรู้สึกแบบยังสนุกที่จะไปเอาสิทธิ์ชิงโชคได้อยู่ก็ ก็ก็ตามสะดวกนะครับหรือว่าใครที่แบบไม่ไม่คิดจะลงทุนก็ได้นะฮะไปเก็บใบเสร็จในถังขยะหน้าเซเว่นเนี่ยเฮียก็เคยเห็นแบบบางคนเขาไม่เอาไงเขาเป็นสมาชิกเซเว่นอ่า all member อยู่แล้วเขาก็ซื้อของอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่เอาสินค้าไม่เอาใบเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งแล้วเราก็เอาหยิบขึ้นมาน่ะเฮียเคยหยิบขึ้นมานะแล้วก็ลองลองแบบสแกนดูปรากฏว่า เออใช้ได้เออมันใช้ได้จริงๆเราก็บอกเฮ้ยมันมันใช้ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเขาไม่เอาเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่าจบนะครับผมเอาละฮะสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ขอเชิญนะครับไปร่วมสนุกกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ สั่งมาแล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีใบเสร็จนะครับคุณต้องไปตามเอาเองนะครับไปที่เพจ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับไปบอกเขาว่าเราซื้อสินค้าเท่าไหร่เมื่อไหร่เบอร์โทรศัพท์อะไรเนี้ยเขาจะตามให้แล้วถ้าเขาตามให้แล้วพนักงานเซเว่นเขาไม่โทรมาหาเราหรือว่าติดต่อเพื่อจะเอาใบเสร็จมาให้เราอย่างเงี้ย ก็ก็จบก็จบตรงนั้นนะครับก็ก็ก็ไม่มีทางได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาเอาใบเสร็จอื่นมาให้แล้วไม่ใช่ใบเสร็จของเราก็จบตรงนั้นเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเขามาส่งแล้วเราขอใบเสร็จเขาบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีก็จบเหมือนกันนะครับหรือว่ามาส่งแล้วปรากฏว่ากระดาษหมดก็จบตรงนั้นเหมือนกันนะคือมันดูแบบมันยากมากเลยอ่ะเออมันมันหลายสาขาแต่เหมือนแบบแคมเปญเนี้ยเขาไม่ได้แบบออกแบบระบบมาแล้วก็คนที่คนที่ปลายทางคือประจำสาขาเขาก็ไม่ไม่ค่อยเป็นไม่แล้วก็ไม่เป็นงานทุกเกือบจะทุกสาขาเลยปัญหามันเยอะมากจริงๆนะฮะก็สำหรับคนที่พร้อมนะครับมีเวลาเหลือเฟือและคิดว่ามันโอเคมันเสียเวลาที่จะเอาสิทธิ์หนึ่งหนึ่งสิทธิ์ชิงโชคนะฮะก็ ตามสะดวกนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ